ถือเป็นการท้าทายครั้งใหญ่ของนักแสดงเจ้าบทบาท ณัฐรัฐ โมริส เลอกรอง อดีตพระเอกวิกน้อยสี ที่ย้ายสำมะโนครัวประชากรพลิกบทบาทมาเล่นละครดราม่าเผ็ดร้อน สงครามเงิน ช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย CHANGE สองห้าหกหนึ่ง คว้าบททรงอย่างแบด อภิสิทธิ์ ฉีกบทบาทจากเดิมๆ สวมวิญญาณความร้ายแบบเต็มรูปแบบ ประชันฝีมือกับนักแสดงรุ่นพี่ ป๊อกปิยธิดา หวังเครมคนรวย ทำทุกวิธีทางเพื่อตกถังข้าวสารทายาทตระกูลแสนล้าน นอกจากจะต้องฟาดฟันฝีไม้ลายมือด้วยตัวบทที่แรงๆทุกวลีแล้วนั้น งานนี้ หนุ่มณัฐรัฐยังต้องถอดเป็นถอดเปลื้องผ้าเข้าฉากตลอดเว ถือเป็นสปิริตสุดๆในเส้นทางสายการแสดงเรื่องนี้หนักใจที่สุดคือในเรื่องของการถอดเสื้อโชว์หุ่น ตอนแรกที่อ่านบทก็ตกใจมากในบทจะเขียนว่าตัวละครเห็นมัดกล้ามของอภิสิทธิ์แล้วมีอารมณ์ หัวเราะ ซึ่งเราห่างบทถอดเสื้อมานานมากแล้วอายุ สามสิบสี่ แล้วซึ่งช่วงโควิด สอง ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปฟิตเนสเลย พอรู้ว่าต้องมาโชว์ในละครก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง เดินวันละสิบกิโลเพื่อให้เข้าฉากแล้วสมบูรณ์แบบ อยากให้เป็นกำลังใจให้ผมในความตั้งใจครั้งนี้ด้วยละครบทสนุกมีความเซอร์ไพรส์และคาดเดาไม่ได้เลย การจะไปสู่จุดมุ่งหมายต้องมีการช่วงชิงอำนาจ มันเป็นละครที่สนุกและท้าทายมาก ติดตามฉากแซ่บๆเด็ดๆอีกเพียบของหนุ่มณัฐรัฐกับละครรสชาติกลมกล่อม สงครามเงิน ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่